สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วน เอกสารหลุด วาระการประชุมพรุ่งนี้ ถกรับ ไม่รับคดีพิธา วันที่ 17 กรกฎาคม 66 ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์เอกสารหลุด โดยเป็นเอกสารระเบียบวาระการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ครั้งที่ 21 2566 ในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 9 ศาลรัฐธรรมนูญอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ศูนย์ราชการ โดยระบุว่าระเบียบวาระที่ 4 ของการประชุม มีวาระเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่า สมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 6 ประกอบมาตรา 98 3 หรือไม่ นอกจากนั้นยังมีหมายเหตุระบุว่า พิจารณาขยายระยะเวลาการเสนอความเห็นของคณะตุลาการคณะที่ 1 ต่อศาลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2561 มาตรา 31 และพิจารณาว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่ ซึ่งวันดังกล่าวตรงกับวันที่รัฐสภานัดประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีรอบ 2 หลังจากการโหวตรอบแรกในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานายพิธาได้เสียงสนับสนุนไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือได้เพียง 324 เสียง และเสียงเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภา สว เพียง 13 เสียงเท่านั้น อย่างไรก็ตามเอกสารดังกล่าว ยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามาจากศาลรัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ ยังคงก็รอการชี้แจงจากทางต้นสังกัดของเอกสารฉบับนี้อีกครั้งและในวันนี้ทาง 8 พรรครวมจัดตั้งรัฐบาล เลื่อนกำหนดประชุมหัวหน้าพรรคจากเดิมที่ประชุมในวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นวันนี้ 17 กรกฎาคม เพื่อเตรียมตัวในการเข้ารัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคม 66 เนื่องจากกำหนดการเดิมชนกับการประชุมวิป 3 ฝ่าย ที่มีนายวันมูหะมัดนอมทาประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุม ยังคงต้องติดตามว่าจะมีแผนออกมาในรูปแบบไหนอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ